สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wisdom Variety กับตอนที่ชื่อว่า ประวัตินายขนมต้ม ตำนานเล่าขานมวยสถานสังเวียน หลายคนคงเคยได้ยินชื่อนายขนมต้ม แต่ก็ยังไม่เคยรู้ว่านักมวยผู้ที่เป็นตำนานคนนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไร และมีความสำคัญอย่างไรในพงศาวดารไทย ในคลิปนี้เรามีคำตอบให้ทุกท่านนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้หรือเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามช่องเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ ก่อนที่จะชมคลิปขอขอบคุณบริษัท KK สยามผู้จำหน่ายตู้น้ำและเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญที่สนับสนุนคลิปนี้นะครับ ขอเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ประวัตินายขนมต้ม ตำนานเล่าขาน มวยสถานสังเวียน นายขนมต้มเกิดวันอังคารเดือนยี่ปีมะเมีย พ.ศ. 2293 ในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยาที่บ้านกุ่ม ซึ่งปัจจุบันก็คือตำบลบ้านกุ่ม อำเภอบางบาล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาชื่อนายเกิด มารดาชื่อนางอี มีพี่น้องสองคนคือนางเอื้อยซึ่งถูกพม่าฆ่าตายตั้งแต่ยังเล็ก และสองคือนายขนมต้ม นายขนมต้มต้องมาอยู่วัดตั้งแต่อายุ10 ขวบ เพราะพ่อแม่ถูกทหารพม่าฆ่าตายหมด และเริ่มฝึกวิชามวยไทยตั้งแต่เริ่มแตกเนื้อหนุ่ม จนในสมัยพระเจ้าเอกทัต กรุงศรีอยุธยาต้องเสียแก่พม่า จึงถูกกวาดต้อนไปเมืองพม่า นายขนมต้มได้สร้างชื่อเสียงให้กับกรุงศรีอยุธยาและชาติไทย โดยอาศัยความสามารถในเชิงหมัดมวย ดังข้อความตอนหนึ่งว่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยา เรามีนักมวยไทยคือนายขนมต้ม ออกไปแสดงฝีไม้ลายมือถึงเมืองพม่า ในวงการมวยของเราได้ถือว่าวันที่ 17 มีนาคมของทุกปี เป็นวันนักมวย ตามเรื่องราวการชกมวยของนายขนมต้ม ตำนานนักมวยผู้ยิ่งใหญ่ เรื่องมีอยู่ในพงศาวดารกล่าวว่า เมื่อพระเจ้ามังระได้โปรดให้ปฏิสังขรณ์และก่อเสริมพระเจดีย์เกศธาตุในเมืองย่างกุ้งเป็นการใหญ่นั้น ครั้นงานสำเร็จลงในปีพ.ศ. 2317 พอถึงวันฤกษ์งามยามดีคือวันที่ 17 มีนาคม จึงโปรดให้ทำพิธียกฉัตรใหญ่ขึ้นไว้บนยอดเป็นปฐมฤกษ์ แล้วได้ทรงเปิดงานมหกรรมฉลองอย่างมโหฬาร ขุนนางพม่ากราบทูลว่า นักมวยไทยมีฝีมือดียิ่งนักพระเจ้าข้า พระเจ้ามังระจึงตรัสสั่งให้เอาตัวนายขนมต้ม นักมวยดีมีฝีมือตั้งแต่ครั้งกรุงเก่ามาถวาย พระเจ้ามังระได้ให้จัดมวยพม่าเข้าเปรียบกับนายขนมต้ม การเข้าเปรียบก็คือการชกนั่นเอง โดยจัดให้ชกต่อหน้าพระที่นั่ง ปรากฏว่านักชกพม่าขึ้นชกกับนายขนมต้มไม่ทันถึงยกก็แพ้ แพ้ไปถึง 9-10 คนก็สู้ไม่ได้ พระเจ้ามังระทอดพระเนตร แล้วก็ยกพระหัตถ์ตบพระอุระตรัสสรรเสริญนายขนมต้มว่า คนไทยนี่มีพิษทั่วตัว แม้แต่มือเปล่าไม่มีอาวุธเลย สู้คนเดียวยังชนะได้ถึง9 คน 10 คน นี่หากว่าเจ้ามีนายดี มีความสามัคคีกันไม่ขัดขากันเอง และไม่เห็นแก่ความสุขส่วนตัวและโคตรตระกูลแล้ว ไฉนเลยกรุงศรีอยุธยาจะเสียทีแก่ข้าศึกดังที่เห็นทุกวันนี้ ด้วยเหตุนั้น หลังจากนายขนมต้มได้เอาชนะนักมวยพม่าแล้ว พระเจ้ามังระได้ปูนบำเหน็จแก่นายขนมต้มโดยแต่งตั้งให้เป็นข้ารับใช้ในกรุงอังวะ แต่นายขนมต้มกลับปฏิเสธและทูลขอให้พระเจ้ามังระปลดปล่อยตนและเชลยศึกชาวไทยทั้งหมดให้เป็นอิสระ เพื่อกลับบ้านเกิด พระเจ้ามังระก็ทรงกรุณา มีพระราชานุญาตให้นายขนมต้มและเหล่าเชลยไทยได้รับอิสรภาพกลับไปยังบ้านเกิดก็คือแผ่นดินไทย ที่มีกรุงธนบุรีเป็นราชธานี โดยในสมัยของพระเจ้ากรุงธนบุรีนามพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเอง นายขนมต้มก็ได้อาศัยอยู่ในบ้านเกิดอย่างสงบ แต่ก็ไม่ทราบว่าเสียชีวิตไปเมื่อใด สำหรับชาวพระนครศรีอยุธยาแล้ว พวกเขาได้สำนึกในบุญคุณของนายขนมต้ม และถือเป็นเกียรติศักดิ์คนดีศรีอยุธยา จึงได้พร้อมใจกันสร้างอนุสาวรีย์นายขนมต้ม ไว้ที่บริเวณสนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อเตือนใจให้กับลูกหลานไทยยึดถือแบบอย่างสืบต่อไป ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปของเราจนจบนะครับสำหรับตอน ประวัตินายขนมต้ม ตำนานเล่าขาน มวยสถานสังเวียน ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปอยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์แชร์ว่าอยากให้เรานำเสนอบทความเกี่ยวกับอะไร เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆชาว Wisdom Variety